ผมอยากจะให้คุณผู้ชมมองภาพก่อนว่าณขณะนี้เนี่ยสายสีส้มเนี่ยนะฮะรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ เหนือจดใต้คือสายสีเขียวนะครับวงกลมแบบนี้คือสายสีน้ำเงินและสิ่งที่ประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานครกำลังขาดนั่นก็คือสายตะวันออกไปตะวันตก นี่ก็คือสายสีส้มนั่นเอง นี่คือสายหลักเส้นสุดท้ายที่ถือว่าเป็นเค้กชิ้นใหญ่ ที่รฟม.กำลังจะเปิดประมูลและก็ในฝั่งของ บี ที เอส กับ บี เอ็ม ชิงกันอย่างหนัก ช่วงที่ผ่านมารฟม.เปิดประมูลครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้มีการปรากฏให้เสนอราคามานะฮะก็ปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยรฟม.ก็คิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย มันผ่านเส้นทางลอดใต้ดินเยอะมากแล้วมันผ่าน ที่สำคัญสำคัญ ของประเทศไทยทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับก็ปรากฏว่ารฟม.ก็บอกว่าก็ห่วงขึ้นมาก็ให้มีการประมูล ทางเทคนิคขึ้นมาก็มีการแก้เงื่อนไขการประมูลพอแก้เงื่อนไขการประมูลทางเทคนิคปุ๊บ บี ที เอส ร้องทันทีบอกว่าไม่เห็นชอบไปฟ้องศาลศาลบอกว่าโอเคคุ้มครองก็ทำให้สายสีส้มเนี่ยหยุดไปนะครับคุณผู้ชมครับกระทั่งในฝั่งของรฟม.บอกว่าทำยังไงดีประมูลกันไม่ได้แล้วนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ารอกันตั้งนานเนี่ยถ้าเกิดว่ารอให้ศาลตัดสินกันไปเรื่อยฟ้องอุทธรณ์กันไปเรื่อย ไม่ได้เกิดแน่ๆสายสีส้มรฟม.ก็เลยประกาศยกเลิกการประมูลของเก่าขึ้นมาโดยบอกว่ายังไม่มีใครเสียหายยังไม่ได้มีการประมูลอะไรกันยังไม่ได้มีการยื่นซองอะไรต่างๆด้วยนะฮะก็ปรากฏว่านี่คือสิ่งที่ อ่า บี ที เอส เขาก็ไม่ชอบนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ก็ไป ก็ไปบอกออกมานะฮะว่าเอ้ยรฟม.ไม่ควรที่จะยกเลิกแบบนี้นะอะไรต่อมีอะไรก็ไปฟ้องกันอีกหนึ่งคดีแล้วกันว่ากันง่ายๆครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าณขณะนี้มาสู่ในเรื่องของศาลสูงสุดแล้วนะฮะศาลปกครองสูงสุดก็ปรากฏว่าให้จำหน่ายคดีที่ บี ที เอส ฟ้องในการเพิกถอนหลักเกณฑ์ร่วมลงทุนของรฟม.ออกมานะฮะคุณผู้ชมฮะก็ว่ากันง่ายๆคือหายไปเรียบร้อยแล้วโดยบอกออกมาว่า มูลเหตุแห่งการฟ้องมันไม่มีต่อไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ารฟม.นะฮะได้ยกเลิกในการ ประกวดราคาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เลยทำให้ตัวของการเดินหน้าของ รถไฟฟ้าสายสีส้มเดินหน้าต่อไปเพราะวันนี้เนี่ยมีแค่คดีเดียวที่ บี ที เอส ทำได้นะขณะนี้ก็คือฟ้องในฝั่งของรฟม.นะฮะว่ายกเลิกไม่ชอบว่ากันอย่างนั้นแหละนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันไอ้เรื่องนั้นเนี่ยก็หมายความว่าวันนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพว่ารฟม.สามารถที่จะเปิด ประมูลรถไฟสายสีส้มได้แล้ว ไปถามคุณภัคพงษ์เลยครับคุณผู้ชมครับผู้ว่ารฟม.ว่าเป็นอย่างไรนะฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าผู้ว่ารฟม.บอกมาแบบนี้ครับว่าก็เดี๋ยวจะเดินหน้าแล้วกันนะครับก็จะเริ่มประกาศเชิญชวนให้เอกชนเนี่ยมาซื้อซองเนี่ยนะครับหลังจากที่คณะกรรมการมาตราสามสิบหกเนี่ยมีการประชุมกันแล้วก็ร่าง ที โอ อาร์ ออกมาคาดว่าจะอยู่ในปลายไตรมาสสามหรือต้นไตรมาสสี่มันมีประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม ตามหลักเกณฑ์เนี่ยก็จะให้เอกชนพิจารณานะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ให้เวลายื่นซองเนี่ยประมาณสัก หกสิบวันถึงเก้าสิบวันนะครับซึ่งในฝั่งของคุณภัคพงศ์บอกว่าอยากได้เร็วหกสิบวันถ้าเป็นหกสิบวันนะฮะเอายื่นไตรมาสสามเชิญชวนไตรมาสสามยื่นต้นไตรมาสสี่ก็ได้หกสิบวันมันก็จะได้ปีนี้มีโอกาสได้ปีนี้แต่ถ้าเกิดว่าเก้าสิบวันเป็นปีหน้าเพราะฉะนั้นก็จับตาดูหน่อยละกันมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับเรื่องของตอนนี้เนี่ยสีส้มตะวันออกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ศูนย์วัฒนธรรมถึงมีนบุรีเนี่ยอันนี้เนี่ยสร้างเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือใกล้เสร็จเต็มทีแล้วคุณผู้ชมเขาก็มีการประเมินกันตรงนี้ว่าเอ๊ะหรือจะให้เดินรถสายสีส้มตะวันออกก่อนจับตาดูให้ดีแล้วกันว่าร่าง ที โอ อาร์ ที่ออกมาตรงนี้จะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมนั่นก็คือว่าผมคุยกับคุณบอมสรพลวีระเมธีกุลคุณบอมบอกมาครับว่าคำตัดสินของศาลทำให้รฟม.เดินหน้าเปิดประมูลสายสีส้มได้แต่ต้องติดตามเรื่องเงื่อนไขของการประมูลซึ่งถ้าเกิดว่ายึด ตามล่าสุดเนี่ยที่รฟม.เขาต้องการเนี่ยนั่นก็คือว่ามีคะแนนเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้องประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บี เอ็ม ก็มีโอกาสที่จะได้เปรียบเพราะว่ามีประสบการณ์ด้านนี้ด้านของการเดินเดินเดินใต้ดินอะว่ากันง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ก็ต้องติดตามว่าจะประมูลได้เมื่อไหร่ชนะเมื่อไหร่นะครับผมก็บอกออกมาว่าเนี่ยผมคุยกับผู้ว่าแบบนี้คุณบอมก็บอกออกมาว่าเฮ้ยถ้าได้ภายในปีนี้หรือต้นปีหน้าถือว่าเร็วนะคุณแสบนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเด็นที่จับตาดูแล้วกันนะครับแล้วก็ผมก็บอกว่าแล้วถ้าเกิดเขาให้เดินสายสีส้มก่อนล่ะ อ่าฝั่งตะวันออกก่อนล่ะเขาบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าดีกว่าที่ประเมินไว้ครับแล้วก็ บี เอ็ม เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ในราคาแปดบาทเขาบอกแพ้ยาก คือแพ้ยากคือหล่นลงมาเนี่ยเจ็ดบาทกว่าเนี่ยอันนั้นได้เปรียบนะฮะแต่ถ้าเป็นแปดบาทเนี่ยโอกาสแพ้ยากนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าราคาหุ้นรับรู้โควิดไปหมดละผลประกอบการไตรมาสสามคุณบอมบอกว่าไม่น่าขาดทุนถึงแม้ว่าจะเจออย่างเงี้ยเขาบอกไม่น่าขาดทุนเพราะว่ามันยังมีหุ้นที่ บี เอ็ม ถืออยู่และปันผลให้มาเขาบอกว่าแนะซื้อได้สิบบาทสิบบาทห้าสิบก็ว่ากันไปและใครบอกว่า บี เอ็ม นะฮะ มองภาพ บี เอ็ม แล้วจะไปมอง ซี เค มอง สเต็ก ได้ไหมมองได้เพราะว่าสายสีม่วงจะออกมาใกล้เคียงกันในระยะเวลาการประมูลครับคุณจิมครับ